สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สายเลือด Y
บาย
My ประเทศ
วันนี้พวกเราชาวสายเลือด Y นะครับก็มากับคอนเทนต์สายเลือด Y My Melody นี
เมโลดี้
วู้ฮู้
่
วู้ฮู้
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยจะพาพี่ๆกว่านะครับออกนอกประเทศ
ออกนอกประเทศ พี่กว่า
เออ
ใช่เราจะยังคงอยู่กันที่เกาหลีใต้
เด
ใช่
เด
แดนกิมจิเด
ใช่
แดแดจังกึมเด
ใช่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปอยู่ที่เกาหลีใต้จนเราเดินออกมาเป็นสังกุงสูงสุดกันเลย
ใช่ฉันขอเป็นซังกุงห้องเครื่องเธอเป็นซังกุงห้องขี้ไป
เขาจะ กัน
ตายแล้วตายแล้ว
แต่ว่า สภาพปากพวกเราจะเป็นสกุลห้องขังค่ะ
และแน่นอนวันนี้เรามากับใครไม่ได้จากที่ทุกคนเห็นใน thumbnail ก็คือ Cha Eunอู
ถูกต้อง
ชาอึนอูหนึ่งจ้ะ
ฮะแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ชาอึนอูครับผม
อ๋อ
อ่า
ดุย เขาไม่
เขาเป็นโนมากนะเขาเป็นโนมาก
รู้เลยป้าว่าเขาเมนใคร
จริง
น่าจะเป็นยุคยอม
เธอรู้ไหม
ความรักแรกของเรานั้นเป็นยังไงนะ
ความรักแรกมันแยกยาก
รักแรกพบ
แท้จริงเป็นอย่างไรไม่ใช่อย่างนี้แหละ
ขอบคุณมากเพราะร้องต่อไม่ถูกไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
Chaeunwoo วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู
Cha Eunอู
Chaeunwoo ด้วยกัน
ได้เลย
โอเค
มาดูเพลงที่เขาร้องประกอบสักหนึ่งอย่าง
อ่าฮะก็คือวันนี้พี่จะได้รู้จักเขาอย่างแท้จริงจากเธอ
อ่ะ
เธออย่ามาพูดเยอะฉันว่าเธอก็รู้จักเยอะ
ฉันก็รู้จักเขาแต่ฉันไม่รู้จักวงเขาขนาดนั้น
โอเคเดี๋ยวฉันจะ
อ่า
ไม่เราเกริ่นคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้ววันนี้ที่มาคอนเทนต์เนี้ยก็พอพี่เฟรมเรียกร้อง
พาไปดู
ใช่
พี่เฟรมเป็นเมน Chaeunwoo มาตั้งแต่สมัยวัยกระต่อ
คือ ใช่
อุ๊ย
ฉันเป็นเมน Chaeunwoo ตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์วงอ่ะ
ขนลุกนะ
คนลุกปวดขี้เหรอ
ขนลุก
ฉันแบบ ฉันชอบเขามันเป็นความบังเอิญเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเรามาดูเขาก่อนดีกว่าในเพลงนี้
อ่ะ
ได้อ่ะ
เพลงนี้คือเพลงอะไรจ๊ะ
Focus on Me
ได้ Love กัส
โฟกัสออนม
ใชี
มี่
เข้าไปดูในแฟนตาซิโอได้หรือค่ายของเขา
อันนี้ เป็นเพลงของวงเนาะ
เป็นเพลงเดี่ยว
อ๋อเป็นเพลงเดี่ยว
ใช่
เป็นผลงานเดี่ยว
ใช่
อ๋อ
เรามาดูกันดีกว่าอันนี้เป็น
ไป
visual version นะ
Visual
Visual version
ใช่มันจะมี
Version
What does it mean นะ
lyric
อ่ะ
version กับ visual version
อ่าฮะ
ใช่ก็คือเนี่ยมันก็จะเห็นแบบว่า Chaeunwoo ที่ใกล้ชิดกว่า
อาจจะเหมือน close up เหมือนเป็นแฟนกัน
อ่า
ปาก
อุ้ย
เป็นเลยเธอเอาไม่ได้เหรอ
ได้
ได้
ฉันเป็นมานานแล้ว
แต่เขามีแฟนได้หลายคนไหม
ได้
ได้
โอเค
ฉันเป็นมานานแล้ว
หรอ
ใช่
나에게 집중해. 나에 게 귀 기울여봐.
อย่ามารูปนะ
เขามองฉัน
세 상은 너에게 차갑고 시린 아픔을 줄지도 몰라.
เขามองฉันด้วยอ่ะ
하루 살아내 기가 힘겨울지도 몰라.
เขาเหมือนชายในฝันเกินไปอ่ะเธอ
จริง
MV นี้มันแบบ
내 말을 기억
นั่งมองชายในฝันนะ
ใช่
넌 혼자가 아냐.
อย่ายิ้มนะ
나 에게 집중해.
ยิ้มแล้วฉันลอยเลยนะ
ดูดิ
나에게 귀 기울
เขามีความแบบเทพบุตร
여 봐.
ให้พระบุตรจริง
세상은 너를 몰라도 결국 너는 환하게 빛날 테니 너의 길을 가려. 절대 초라해지지 마. 항상 네 곁에 있을게.
น่ารักมากเลยอะมุมเนี้ย
나 를 잊 지 마.
ยิ้มแบบ
อืม
น่ารักอ่ะ
จริง
เป็นรักที่ใสสะอาดอ่ะ
ๆจริง
Focus on me, oh hear my voice, lean on my shoulder.
ใช่ ได้เลย
내게 기대도 돼. 잊지 마 너를 원할 한 사람. Focus on me, oh here I am. I'll always be your side. 작은 내 소리 들린다면 더 큰 걸음으로 나아가.
น้องโตขึ้นมากจากวันแรกที่ฉันเห็นเขา
น้องก็โตขึ้นมากจากวันแรกที่พี่เห็นเขา
น้องเป็นแบบฉันเป็น secondary growth
อือหือ
Focus on me,
ฉันอยากเป็นแสงแดดที่ได้ตกกระทบบนหน้าเขาจังเลย
ฉันอยากเป็นเสื้อเขา
lean on my
จะได้เพิ่มความอบอุ่นให้เขา
เธอเหมาะสม
내게 기대도 돼. 잊지 마 너를 원할 한 사람. Focus on me, oh here I am.
ในความเขินอายเขามันน่ารักเหลือเกินโอ้
작은 내 소리 들린다면 더 큰 걸음으로 나아가. 작은 내 소리 들린다면 더 큰 걸음으로 나아가.
ก็สมชื่อเพลงนะ Focus on Me เพราะฉันโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้เลย
อืม ใช
แม้กระทั่ง
่
กระหน้าต่างของประดับอะไรของห้องฉันไม่ได้มองเลย
ใช่ฉันเมื่อกี้ไม่รู้แล้วนะว่าฉากเป็นฉากอะไรฉันไม่ได้มอง
ใช่ไม่รู้ว่าฉากอะไรถ้ามี quiz ถ้าจบอะไรแล้วอาจารย์บอกให้
ถามว่า
quiz ว่า
ฉากมีอะไรบ้าง
ข้างๆ Chaeunwoo นั้นประดับประดาไปด้วยอะไรกระเทยตอบผิดทั้งหมด
มีอะไร ไม่รู้ เราผิดทั้งหมด
กระเทยตอบชาอึนอู
ฉันเข้าใจว่าเป็นเบาหวานและลานสายตาต้องแคบลง
มัน
ฉันเข้าใจ
เนาะมันเหมือน portrait
เออ
เป็นอันนี้คือ side effect ของเบาหวานคุณผู้ชม
เออตอนแรกเลยที่พี่ฟังแล้วแบบว่าพยายามถอดความเพลงพี่รู้สึกว่า
ฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่อง
อ่านซับสิ
อ่านซับ
อ๋อ
โว้ย
สิคะ มีเขาอุตส่าห์มีซับอิงให้
มีซับเอง
มันเล็กแล้วสายตามันแคบ
เออซับเล็กมากเลยอ่ะ
อืม
เออคือพี่อะแค่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าจริงๆนะถ้าพี่เป็นเขาอะพี่จะรู้สึกเพลงเนี้ยเราจะลองให้กับแฟนคลับเราหรือว่าแม้กระทั่งแฟนคลับก็รู้สึกว่าแบบ เขาคือคนที่คอย support Chaeunwoo อะ
ใช่
และฉันก็คิดว่าเพลงเนี้ยจะต้องถูกร้องในงานแฟนมีที่จะถึงนี้แน่
แบบ เข้าใจปะมันเป็นความหมายที่ดีมากเลยแบบเหมือนถ้าในแง่ของแฟนคลับก็อยากจะบอก Chaeunwoo ให้รู้ว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไร
ๆอืม
เธอจะเดินต่อไปข้างหน้าที่อะไร
อืม
คือจะมีฉันคอย support เธออยู่ตรงนี้ถ้าเธอได้ยินเสียงฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง
เสมอ
Chaeunwoo เองก็แบบบอกให้แฟนคลับเหมือนเป็นการตอบแทน
คือเป็นการให้กำลังใจกันและกัน
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบมันเป็น feel แบบเหมือนบอกว่าเออเธอ
เออฉันนั่งอยู่ข้างๆนะ
ฉันอยู่ข้างๆนะฉันคอย support เธอนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าก้าวต่อไปเธอมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ฉันอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เออ เออ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะคิดว่าน่าจะเอามาร้องด้วยในงาน fan meeting Chaeunwoo
ใช่ Starry Carnival
ในวันที่ 30 กรกฎาคม
ใช่
ถ้าใครที่ซื้อตั๋วทานและได้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
แต่ถ้าใครมีตั๋วเหลืออยากจะปล่อย
มึงจะมา
บอก
ซื้อที่นี่เหรอ
กูซื้อหมดกูขอ
นี่ขอใช้โอกาสนี้ประกาศหาบัตร
ใช้โอกาสนี้ขอหาบัตร
ซื้อไม่ทัน เขาซื้อไม่ทั
ซื้อไม่ทั
ไหนเล่า
น
น
สถานการณ์วันซื้อบัตรให้เขาฟังหน่อยสิ
สถานการณ์มันมีสองคอน มันมีสองคอนในวันนั้นที่จะต้องซื้อ
ใช่
ซึ่งพี่ต่อจะซื้อสองคอนแต่พี่เฟรมอ่ะต้องการชาอื่นอู
ใช่ ชาอึนอูเท่านั้น
เต้าอัน
ใช่
เต้าอั้นแล้วเป็นราคาที่แพงที่สุดอยู่
ใช่พี่
เต้า
หน้า
คือหน้า
อัน
สุดเต้าอั้น
ขออันที่5,900ขอตรงกลางแบบเห็นแบบ ขอชาหนูเห็นยันรูขุมขน
ในใหญ่ เออ
ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกเพราะรูขุมขนเขาเล็กมากหน้าละเอียดมากผิวละเอียดมาก
เขาไม่มีรูขุมขนมึง เขาไม่มีรูขุมขนแต่เราต้องการให้ใกล้และได้เห็นรูขุมขนเขา
จริง เราพยายาม
อืม
แล้วดังนั้นเราเลยพยายามกด 5,900หมดเลยรีบออกด้วยความเร็วแสงเพื่อไปหาบัตรที่ถูกลง
ใช่ หมด อืม
หมด
หมด หมดแบบเร็วมาก
สรุปคืออะไรที่ฉันกูถ่ายคลิปนี้เพื่อต้องการจะประกาศ
ประกาศซื้อค่ะ
ประกาศซื้อบัตร
ซื้อบ้านเหรอ
ประกาศหาซื้อบัตร
ปล่อยได้
เบิ่งทรงละ
เนี่ย คลิปนี้ออกเขาน่าจะประกาศสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคนไหนที่แบบมีเก้าอี้ว่างที่ไม่ได้สิทธิ์ก็ส่งมาได้ น่าจะประกาศสิทธิ์ไปแล้วว่าใครโชคดีอะไรบ้าง
เออ
อันไหนที่เหลือๆก็โยนมา
แล้วรู้สึกว่าเออเป็นบัตรแบบโอ้ไม่เอาฉันไม่เอาแล้วขยะขยะอ่ะโยนมา
เอามา
โยนมาทางนี้มันมี
พร้อมฉันกระโดดงับ
สัมภเวสีรอซื้ออยู่
ฉันลอยอยู่เธอว่าเขาเสียงเป็นยังไง
ชาอึนอู เธอเสียงเขาหล่อ
เสียงดีดิ
หน้าตาเขาเป็นยังไง
อันนี้มันหล่อที่สุด
ต้องพูดอะไรอีกเหรอต้องพูดอะไรอีกเหรอ
ไม่ฉันจะบอกว่าเขาว่าเป็นทั้ง vocal แล้วก็เป็นทั้ง visual
Visual
โชว์ของวง
ของวง
ของวง Astro
ซึ่งจริงๆแล้วคือเขาเป็นสมาชิกหนึ่งในวง Astro
Astro มีกันกี่คน
6
6 คน
1 2 1 2 3
โอเคเลยเขาอะเมน
ตอบเลขมาแล้ว
Chaeunwoo ล้วน
เออ
เข้าใจเลยปะ
ล้วนอะไม่ได้เมนวงเลย
เข้าใจคำว่า focus on me ป่ะ
เอ อกูเชื่อ
Focus on เอา
อะไรขนาด
แล้ว
งี้ดีกว่าเราไปนับพร้อมกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวงของเขามีใครบ้างแล้วก็
อ่า
เพลงแรกของวงเขาเลยดูเลย Chaeunwoo ตอนเดบิวต์ออกมาเขาเป็นยังไง
อ่าได้
อ่ะไป
อ่า
เราไปดูเลย
อันนี้คือล่าสุดใช่ไหม
อันนี้คือล่าสุดเพิ่งออกมาเมื่อตอนกุมภาใช่
ผลงานล่าสุดเรามาดูอ่ะ ทีนี้ผลงานแรกมั่งอ่ะ
มาเรามาดูใน MV เขาเลย
โอ้โหยอดวิว 12 ล้านแล้วอะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
อันนี้อันแรกซึ่ง
โอ้
MV ล่าสุดที่เพิ่งออกมาล่าสุดอ่ะ
โห Hide and Seek
2 เดือน 3 เดือนนี่แหละก็30 กว่าล้านวิวต้องมารอดูอ่ะ
โอ้ย
เพลงอะไรเนี่ย
Hide and Seek
Hide and Seek
Hide and Seek ไป
เพลงแรกของ Astro นั่นเองทุกคน
หรือกากาโอ
โอ้ยมุนบิน
แต่ละคนคือแบบใช่
เขา
อุ้ย
ดู Chaeunwoo
อุ้ย
ดู
ดิ
หน้าเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย ดูปุ๊บคุณรู้เลยว่า Chaeunwoo อ่ะ โอ้คุณพ่อคุณพ่อคุณพี่
โอ้
อยากเป็นนางเอก MV จังเลยอ่ะ
จริง
อ้ายแค่แกสดใสบางๆ
น้องคนนี้ก็น่ารักชื่ออะไรนะ
ไม่มีซับเหรอ
ไม่มีอ๋ออยากแปลเหรอลองดูเดี๋ยวได้ปะ
ขอฟังขอซับนิดนึงนะทุกคน
มีซับมีซับ
น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
น้องคนนี้ก็น่ารัก
โอ้น่ารักอ่ะ
เมื่อกี้คือ MJ
MJ เออ MJ
ซันฮา ฝากสนใจซับด้วยนะเป็นสนใจแค่อินอู
ฉันไม่ได้อ่านเลยนะ ว้ายเว้ย มาแล้วเว้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
เนี่ย
วงที่สดใสมาก
จริง
사람들이 몰라 봐도 나는 딱 보면 알지
ซันฮามักเน่น่ารักมาก
잘 잘 치는 애 찾으면 바로 그게 너지
จินจิน
싫지 않아 내가 느낀 감정 그대로 평생 이대로 간직하고 싶어 끝까지.
เฮ้ยเฮ้ยสวย
친구들이
เล่นเงา
말리면 더 하고 싶은 걸 자존심 때문은 아니야. 솔직하게 네가 좋아서 미치겠어. 넌 빛이 나는 거 알아. 눈빛이 다른 거 같아. 누가 뭐라던 간에 내가 판단해. 너의 맘속으로 묻어낸 전에 그런 네 시선 강타했어. 너무 예뻐 참을 수 없어. 꼭 숨어라 머리카락 보일라 누구보다 빛날 너라서 어디든지 찾을 수 있어. 난난난 처럼 내게 날아갔어. 별처럼 별처럼 내게 꽂히겠어. 눈치챘니 벌써 노란 꽃이 폈어.
โอ้
봄이 왔니 벌써. 오케이 준비 완료. 날 저 파란 보라색 무지개처럼 너를 만나고 매일매일이 새로워. 훨훨 저 구름 위를 날아간다. Oh yeah. 난난난 처럼 내게 날아갔어. 별처럼 별처럼 내게 꽂히겠어.
อุ้ย
눈치챘니 벌써 노란 꽃이 폈어. 봄이 왔니 벌써. 오케이 준비
เราจะได้เจอกันไหมตอนจบมันจะได้เจอเลย
อุ้ยดาวมาแล้วเว้ย
สัญลักษณ์วง Astro
ฝันถึงเหรอ
อืม ไม่เป็นไรลูกกดสนูทแล้วหนูหลับต่อ
น่ะ ฝันถึงนักร้องในฝัน
อุ้ย
อุ๊ยสามเหลี่ยมใบนั้น
อุ้ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> พยายามอยู่เหมือนกัน
ยากเหมือนกัน
First mini album
First mini album อย่า
เธอ ข้อดีของการ ไปดูเพลงแรกๆอ่ะพี่รู้สึกว่ามันจะมีความแบบสดใส
อืม
ใช
มากอ่ะ
่
พี่ไม่รู้มันเป็นกับทุกวงไหมเนาะแต่พี่รู้สึกว่ามันเหมือนเราย้อนไปดูตอนเขาแบบเพิ่งเริ่มเติบโตอ่ะ
วัยการต่อ
อ่า
เป็นเด็กน้อยที่แบบทุกอย่าง
เออ มันสดใส
มันใหม่
จริง
มันสดใสมันมีความแบบ
อืม
สุดๆเป็นอย่างนี้วงที่เฟรมรู้จักที่เฟรมเป็น
fresh
main และกันส่วนใหญ่อะเป็นอย่างนี้
เออ เนาะ
อย่างเช่น Girls' Gen เดี๋ยวไว้จะพาไปดู
ฉันชอบคำว่า เฟรมที่เพลงที่วงที่เฟรมรู้จักและเฟรมเป็น main ส่วนใหญ่ทั้งหมดค่ะ ทั้งหมด
ไม่เดี๋ยวไว้พาไปดู
จริง จริง
วงต่อไปที่เราไปดูคือ Girls' Generation เดี๋ยวจะดู
เอา
เออ เขารู้จักทุกวงเขาเป็นทุกวงทั้งหมด
เออเขาไม่ทุกวงเขาไม่ main ทุก
เธอ
ค่ะ
วง
เอาจริงคือฉันอะติ่งหลายวงมากหลังจากที่เอาจริงเนี่ยความเป็นมาที่ฉันจะรู้จักวงเนี้ย
อ่า
ฉัน
อืม
ไหนว่ามา
เริ่มจากพี่แจ็ค
แจ็คสัน
พี่แจ็คสัน
ไปออกกับ Sunny Girl Generation
อ่า
เออ
เขาออกรายการรายการหนึ่งเรียลิตี้ชื่อว่า
ฮะ
Roommate
เออ
อ่าฮะ
แล้วเฟรมดูปรากฏว่าเฟรมอ่ะโดนซอคังจุนเป็นพระเอกซีรีส์คนหนึ่งอ่ะ
อืม อ่า
อ่าฮะ
ในเรื่องอ่ะตก ก็เลยได้ฟังเรื่องของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ค่ายแฟนตาซิโอ
อืม
แฟนตาชิโอ
ก็เลยไปติดตามว่าในค่ายว่ามีอะไรบ้างในค่ายนี้
ไปตามค่าย
อ่า
และน้องก็คืออยู่กำลังจะเดบิวต์
น้องกำลังจะเดบิวต์ในค่ายนี้
เออแฟนตาชิโอ
ก็ไปเจอว่า
อ๋อ
Astro วงกำลังจะเดบิวต์ออกมาก็แบบไปดูสมาชิก
สมาชิก
ตกได้ตั้งแต่เพลงยังไม่ออก
อ
เออื
ม
น่ารักปะล่ะ Astro
น่ารัก
Astro สัญลักษณ์คือเป็นดาวหกฉาก
Astro เป็นดาวฉาก
ดาวหกฉาก
หกฉากคือเลยหก
ใช่
ดาวหกแฉกค่ะ
แฉก
ใช่มันคือสามเหลี่ยม
ตลกไปแล้วตลกแล้ว
ถ้าตลกกับหกฉาก
หกฉากแล้ว
หกฉากใช่
แต่ฉันรู้จักน้องมาจากเพลงไทยอ่ะ
อ่า
เพลงอะไร
ที่เขาอ่ะมางานไม่แน่ใจว่าเป็นคอนหรือแฟนมีต
fan meet ฉันอยู่ในงานฉันซื้อบัตร2ใบเพื่อขึ้นไปจับมือเขาสองรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาทั้งวง คือมาทั้งวงเลยแล้วก็มาร้องเพลงไงเนี่ย
งาน งานวงไม่ได้ไป
ฉัน รู้จักเพราะเพลงคืนที่ดาวเต็มฟ้าที่เขาเอาไปแบบ
อ่าทั้งวง
โอ้ยพี่เคยฟัง
เขาไปร้องแล้วคือเพราะฉัน
ที่ปราโมทวิเลปนะร้อง
ของปาโลเวเลปนะแล้วคือนาง
ไม่ต้องพูดถึงต้นฉบับก่อนนะเราพูดถึง
แต่
Astro
อ่าเหรอ
นั่นแหละแล้วพอร้องฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะคนแรกเลยเขาเป็นคนถ้าจำไม่ผิดคือเขาคนแรกเลยแบบปล่อยให้ใจเข้าข้างตัวเองทุกทีแบบใครอ่ะคนนี้ใครก็เลยแบบเอ้ยวง
ใช่
Astro ก็หาอุ้ย
เออ
โอเค
โอเค
Chaeunwoo
แล้วเนี่ยฉันไม่ได้ไป ฉันได้ไปงานแรกที่ไปเจอเขาตัวเป็นๆก็คืองาน fan meet จริงๆมันมีผลงานเขาอะผลงานซีรีส์เยอะมาก แต่ว่างานนั้นเขามาเพราะว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบ
อืม อ่า
กระฉ่อนเลย เขาเป็นตัวท็อปและกระฉ่อนเลยเรื่อง
อืม
อะไรนะ Rookie Historian กูแฮยองรู้จักปะ
โอเคทุกคนวันนี้ฉันไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเลยวันนี้มาเหมือนมานั่งฟัง
มานั่งฟัง
คนอวยเมย์มานั่งฟังความรู้สึกในใจที่แบบเก็บไว้พลั่งพลูที่มีต่อ่ Chaeunwoo ล้วนๆ
โอ้ยฉันชอบอ่ะเธอ ใช
จริง
เออ
แล้วกูจะได้รู้จักวง Astro ไหมหรือต้องเป็นคลิปหน้า
คลิปหน้าไงเราว่าคลิปนี้เป็นคลิปของชาอึน
อ๋
ชาอึนอ
อู
อโอูเคคลิปนี้คลิป Chaeunwoo
คลิปนี้คือคลิปของ Chaeunwoo
ใช่
ซึ่งเป็นโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครสำหรับแฟนๆวง Astro เดี๋ยวรอคลิปหน้าที่จะ
รอครั้งหน้า
ใช
มานั่ง่
ต่อยอด
ทำความรู้จักต่อยอดต่อยอด
ทำความรู้จักแต่ละคนกันไปลึก
ได้
เออ
ๆ วันนี้ก็ใช้ดูไปก่อน
เฮ้ยแต่แบบพี่ชอบคนแรกที่ลองเปิด
MJ
เออคนแรกที่ลองเปิดน่ารักอ่ะ
MJ น่ารักปะ
MJ มีความคล้ายคล้ายปะปีอยู่นะมีความคล้ายออบจุมอยู่
เออ หรอ หรอเออแต่แบบว่าเปิดมารู้สึกว่าเออน่ารัก
นิดนึงน่ารักฉันชอบ
MJ น่ารัก
ชอบชอบคนนี้
หลายคนก็ตกโดนตกด้วย MJ
เออ
แล้วก็มูนบิน
มุนบิน
อืม
อุ้ยแต่มุนบินเขาเป็นคู่จิ้น
แต่มุนบินน่ะได้ยินชื่อเขาบ่อยจังเลยอ่ะ
เขาขึ้นชื่อ
กับ น้อง
กับน้องเนี่ยแหละ
Cha Eunอู
ใช่คือเขาชอบแกล้งกัน
หรอ ก็ว่าทำไมพอได้ยินชื่อเขาบ่อยพอได้ยินชื่อชานอูมาเขาเหมาะสมไหมเขาเหมาะสมกับฉัน
คือเขาเหมาะสมไหมอะ เขาเหมาะสมมากจริง
ฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิด
อ่ะขออนุญาตพูดแบบคำแบบว่าบ้านๆอย่างพวกเราอย่างชาอูอะลุกเป็นหลัวมากเลยถูกปะ
เออเออ
เขาเป็นหลัว
ใช่
แต่พอกับอยู่กับมุนบินอะกลายเป็นเมียมุนบินไปเลยนะ
เธอแต่ชาอึนอูเขาหวานเขายิ้ม
หรอ
เขาหวานมาก
หวานเขาแบบ เขางวยอ่ะเขางุย
หรองั้นฉันจะเป็นเบาหวานฉันจะได้คู่กับเขาเราจะมีความหวานเหมือนเขา
เสียใจนะคะไปต่อคิวค่ะฉันเป็นเบาหวานก่อนแล้วค่ะ
เราจะเป็นความดันก็ได้อะ จะเป็นความดันก็ได้อะ
ถ้าคิดจะเคลมเบาหวานขอให้ไปต่อคิวค่ะ
เธอไป กูมาก่อนกูมาก่อน ฉันชอบการอวดการเป็นโรคฉันเป็นก่อนจ้าขอโทษนะจ้าเธอมาทีหลัง
จริงค่ะ
อย่างนี้ ใช่
ก็นั่นแหละก็คือ Chaeunwoo ก็คือจริงๆเนี่ยรู้จักจากอีนี่แหละ
อ่ะ
อืม
ถูกอีนี่เป่าหูแล้วก็ชวนนั่งดูโน่นนี่นั่น
ใช่แล้วพูดทุกวัน
ใช่ฉันก็เป่าเป่าบางทีอ่ะเราพูดอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่
เขาไม่เห็นภาพ
อืม
เออ
เราพูดอุ้ยชาอูน่ารักนะไม่มีคนตามดูค่ะกูต้องเปิดยัดหน้า
เราต้องเปิดผลงานใช่
อืมจริงแล้วคือหล่อจริงหล่อแบบหล่อแบบ
เปิดผลงานมายัดหน้า
หล่อแบบนี่คือเบ้าหน้าเออที่ฟ้า
เทพสร้าง
ใช่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น
ส่งลงมาให้อ่ะ
genius face
จริง
อืม
ทุกอย่างมันแบบปุ๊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 บเป๊ะไปหมด
คือหล่อแบบ
แต่คือ
โอ๊ย
Cha Eunอูอ่ะไม่ใช่แค่ visual ของ Astro อย่างเดียวคือนางอ่ะเป็น visual อันดับต้นๆของเกาหลีเลยนะ
ใช่
อืม
เมื่อปีที่แล้วปะ
นางไม่ควรมีคนเดียวอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วมั้งนางก็ได้เป็นแบบผู้ทรงอิทธิพลด้วยนะ
เข้าใจปะ
ด้วยความหล่อ
อินฟลูเอนเซอร์
ทางใจ ผู้มีอิทธิพลทางใจ
มีคนทางใจทางจิต
นางเป็นมีมาตลอดมีตั้งแต่ยังไม่รู้จัก
อืม
ตั้งแต่แบบ
เฮ้ยแต่พอพูดเรื่องที่เธอชอบชวนฉันดูอ่ะฉันนึกถึงคลิปนั้นอ่ะเขาชื่ออะไรนะ ที่เธอพาดูที่เขากินแอปเปิลแค่ลูกเดียวอ่ะ ที่ล้างหน้าใส
เป็นเด็ก97 เหมือนกันเป็นเด็ก1997เหมือนกันเขาบอกว่าเด็ก1997แม่งหล่อกันทุกคนเลย
ชิงเด็ก 1997
ๆชื่อวงอะไรนะ
อันนั้น NCT แจฮยอน
อ๋อ
แจฮยอนเหรอที่เธอให้ดูคือแจฮยอนเห
โอ้
ฉันให้ดู
รอ ฉัน
หล่อ
แจฮยอน
กำลังจะบอกว่า
มากเหมือนกัน
คนต่อไปที่ฉันอยากจะแนะนำคือแจฮยอนค่ะ
เออคือแบบแล้วก็คือที่สุดเหมือนกัน
นั้นก็หลัวสุดๆเลยไม่ไหว
เอออ่านสำหรับคลิปถัดไป
สำหรับ
สำหรับที่ถัด
คลิปถัดไป
ที่ถัดไปค่ะ
ไปถัดไปไม่รู้ว่าถัดไหน
ถัดไหนแต่ว่า
มันมีหลายถัด
มีหลายถาดเพราะ
ถัดไป
หลายถัด
บอกอะไรว่าเมนเราเยอะ
เมเราเยอะชอบ
เมนเราเยอะ
กูเชื่อ
มาก
มาก
เลยว่าเป็นว่ามึงเยอะมากจริงๆกูเชื่อว่าเยอะจริง
เอางี้ดีกว่าเขามาประเทศไทยด้วยคอนเซปต์ที่ชื่อว่า just one 10 minutes
Just one 10 minute
งงปะ
แค่10 นาทีเดียว
just one
แค่10นาทีเดียวถูก
แค่ 10 นาที
อืม
เขาบอกว่าคุณจะตกหลุมรัก
เดียว
Chaeunwoo ได้แค่ใน10นาทีแรกที่ดู
อืม
อุ้ย
ไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง 10 นาที
ไม่ถึงค่ะ
จริงจริงวันที่พี่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าเขาอะพี่ก็รักเขาไปแล้ว
รักเลย
รักเลยรักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
จริงถามว่า ใครไม่ใครเห็นหน้า Chaeunwoo แล้วไม่รักบ้าง
อืม
อื
เทพสร้างบอกแล้วฟ้าประทาน
เทพสร้าง น่ารักบุคลิกทุกอย่าง
อืม
จริง เอาจริงฉันรู้สึกว่าฉันเป็นมัมหมี่ที่รักเขาแบบดูแลอย่างเป็นลูกเขาดูใสบริสุทธิ์ปะ แต่บางช็อตอะหลายๆรายการอะฉันก็อยากเป็นมัมหม่าเหมือนกันเข้าใจปะ
<laughs> อยากเป็นมัมมา
เออมันม
อยากเป็นมัมีเมีย
เออ
มันมีหลายช็อตลูกฉันแบบได้หมดจริงๆฉันเป็น secondary
ทุกคนจะบอกวันนี้เหมือนมานั่งฟังคน
อด
อวยลูกอ่ะ
อวยลูกน่า
ใช่โอยลูก
เออ
รักอ่ะ
มาระบายความในใจจริงๆล้วนๆจวน
อืม
อ่ะแล้วเธอชอบเขาจากตรงไหนอีกเธอไปเห็นผลงานอะไรเพิ่มไหม
ใช่
ๆฉันไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมแต่ส่วนใหญ่ก็คือ
ฉันเป่าหู
ใช่เธอเป่าหู
แต่ผลงานที่ฉันเสพ
ใช่
จริงทั้งหมดคือเป่าห
ล่าสุดูที่ฉันเสพก็คือซีรีส์เรื่อง True Beauty
True Beauty
True Beauty ที่เล่นกับฮวงอินยอบ
ใช่
เขาไม่ได้คู่กันนะหมายถึงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าในเรื่องอ่ะมันมีกลิ่นอายความจิ้นเออมันมีความจิ้นอยู่ของคู่นี้มันน่ารัก
ไม่ได้คู่กันไม่ได้คู่กัน เอาเป็นเพื่อนกัน กิ๊ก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 ใช่ คืออย่างนี้เหรอ แต่เรื่องแรกที่นางเป็นตัวเอกเลยอ่ะต้องไปดู กังนัมบิวตี้
เออกังนัมบิวตี้ไม่มันชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะ
โอ้ยทำไมเหมือน
My ID is กังนัม
เออ My ID is Gangnam Beauty อยู่ใน Netflix คุณผู้ชม
ฉันชอบจังเลยอ่ะทุกคนทุกเธอมีเวลาทุกเธอ
โอ้ยเธอเวลารักใครแล้วอ่ะฉันมีเวลาให้เสมอ
มีความรักทุกเธอมีความฝัน
จริง
ฉันชอบว่าเวลารักใครแล้วมีเวลาให้เสมอและอีเฟรมอะรักเป็นร้อยคนแปลว่าเวลาชีวิตมึงว่างมาก
เออจริงเฟรมรักเป็นร้อยคน เฟรมรักเยอะมากคุณผู้ชม
รักเยอะมากจริง แต่ฉันรักเขามากจริงๆ Chaeunwoo
อืมไซโนก็คือที่หนึ่งของเฟรมแหละ
ที่หนึ่งที่หนึ่งเลยไม่ตก
จากทั้งหมด 1 ล้านที่
ใช่ก็จริงแต่ว่าลำดับมันมีหลายลำดับลำดับที่หนึ่งยกให้
จะมีหลายลำดับ
Chaeunwoo จริงๆ
ไซโน
จริง
เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตร ประกาศอีกหนึ่งรอบ
ก็ ทักมาได้ดูช่องทางของช่องสายเลือดวายทักมาได้หมดเลยบอกว่าหนูมีบัตรค่ะนัดเจอ
แล้วเจอ
จ่ายสด
ใจสดงดเชื่อเบื่อทวง
เหมือนเป็นช่วงแบบว่าช่วยเหลือผู้ยากไร้
เอาเลย
ใช่ศูนย์บรรเทาทุกเฟรม
ยกมือไหว้ล่ะขอ มีไหมขอเลย
กูเชื่อแล้วว่าคลิปนี้อีเฟรมสร้างมาเพื่อมาเป็นช่องทางในการ
จริง
หาบัตร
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 อืม
กูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว
ใช่สำหรับใครที่มีบัตรแล้วแล้วหวงแหนและไม่อยากจะให้พี่เฟรมก็ไปเจอน้องได้ในวันที่30กรกฎาคม
ใช่
อุ้ยจะถึงแล้วนี่
จะถึงแล้ว30
ใช่จะถึงแล้ว
คลิปนี้ออกสัก 29แล้วกัน
กรกฎาคม
อุ้ยออกสัก29เนาะแกล้งๆจะได้ไม่ต้องมีคนเอาบัตรให้อีเฟรม
เออแกล้งๆ ใช่
ไม่เป็นไรรีบแจ้งมาหน้างานเราไปรอได้ หน้างานเราไปรอได้
เดี๋ยวคือวันงานอีเฟรมจะไปอยู่หน้างานนะทั้งๆที่ตัวเองอะยังไม่มีบัตร
ไปอยู่หน้างาน ไม่มีบัตรแต่กูไปรอบัตรฟรีแล้ว บอกเลยว่าการซื้อบัตรไปเก็งกำไรเก็งราคาเนี่ยไม่ดี
ไม่ดี
แล้วก็ขอคนที่มาซื้อต่ออย่าไปซื้อ
ขอประนาม ขอว่าอย่าไปสนับสนุน
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อเอง
อีสัตว์ กูอุตส่าห์ช่วยพูด
ไม่ก็ไม่ดีไม่ดีจริงๆอย่าไปทำอย่างนั้น
ไม่ดี อย่าไปทำ
ใช่อย่าไปเก็งกำไร
แต่หลังไมค์
แต่ถ้ามีปล่อยอะปล่อย
บวกได้พี่หรือพี่ไหว
อ่ะ
ก่อนนะ
นี่เป็นแค่เปิดตัวเมนในใจลึก
เออกูเกลียดรู้เมนในใจลึก
ใจมันเยอะด้วยอีห่าเนี่ยใจมัน
ใจมันเยอะ
เยอะใช่ใจหัวใจฉันโตใส่
โตด้วย จริง
ใจมีหลายห้อง
ได้เยอะ
โอเคสำหรับ
ได้
ใช่
อ่ะ
คลิปนี้ก็คือให้ ฉันกับพี่ไลได้รู้จัก Chaeunwoo มากขึ้นก่อน
ใช
อ่ะมาขึ้น
เส่พผลงานแรกและผลงานล่าสุด
อ่ะ
จ้องหน้าชัดๆแบบดูเต็ม
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงาน
ได้
meeting ที่ยังไม่มีบัตร
ๆงาน ไม่มีบัตร ฉันจะร้องไห้เธอย้ำเรื่องนี้ฉันจะร้องไห้แล้วนะ เธอมันเป็นอะไรที่ยากจริงๆอ่ะ
ชอบ
เขามีสีด้อมไหม
นี่ไง
นี่ไงอะไรอ่ะ
กูเชื่อแล้วกูเชื่อว่ามันเมน Chaeunwoo แบบมันไม่สน Astro เลย
เธอฉันสนแอสโ
อีดอกมัน
อีเฟรมรู้แค่ว่าสัญลักษณ์เขาเป็นรูปดาวหกแฉกก็บุญแล้ว
ท เธอแค่นี้เขาพูดแล้วแต่ฉันรักเขานะ
จริง โอเคทุกคนเอางี้สำหรับแฟนๆของวง Astro นะครับก็เข้ามาให้ข้อมูลกันได้
ใช
ใช่
เดี๋ยวพี่ๆจะเข้าไปตามมา
่
เมามอย
แล้วก็
ใช่
สำหรับคลิปถัดไปพี่ๆทั้ง3คนแล้วกันจะทำความรู้จักกันใหม่เลยแล้วกันเพราะคิดว่าพี่เฟรมก็น่าจะต้องทำความรู้จักใหม่เหมือนกัน
อ่ะ กับวง Astro
ใช่
เพราะพี่เฟรมรู้จักแต่ Chaeunwoo
ใช่
Chaeunwoo เป็นหลัก
และก็ที่สำคัญมีบัตรอย่าลืมปล่อย
อีห่านี่มันปณิธานมันแน่วแน่ว่ะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามกันมาถึงจนถึงวินาทีนี้
ใช่
ยังไงสำหรับแฟนๆนะครับแฟนคลับของศิลปินเกาหลีอะไรล่ะ
เข้าลีหลอด
หรือ K-pop เนี่ยวงไหนอยากให้พี่ๆได้ ไปทำความรู้จักเนี่ย
อยากให้เราตก
เออ
โดยใคร
อยากให้เราโดนตกโดยใครก็เม้นต์กันเข้ามาแนะนำกันเข้ามานะครับพวกเราจะพยายาม
ถูกต้อง
ตามไปทำความรู้จักในให้ทุกๆวง
ใช่ ใช่เพราะพื้นที่ในใจของพี่ต่อกับพี่เล็กก็ยังว่างอยู่เหมือน
มันยังว่าง
ใช่ยังว่างอีก
กัน
อีกเยอะเลย
เยอะว่างอีกเยอะว่างอีกเยอะ
พร้อมจะ fill เมนคนใหม่
ใช่ ในท้องก็ว่าง
ใช่ไม่ใช่
ถ้าในใจเต็มเดี๋ยวแบ่งลงท้องได้
น่ากลัวคุณผู้ชมมันน่ากลัวเกินไป ถือว่าพอแล้ว
หรอ ไว้อยู่ในใจพอเหรอ
ไว้ในใจเธอไว้ใจต่อไปเธอ ยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับอย่าลืมไปแบบติดตามให้กำลังใจทั้ง Chaeunwoo และก็วง Astro กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราชาวสายเลือดYด้วยนะครับสัญญาว่าจะทำความรู้จะ ตามไปทำความรู้จักให้ได้เยอะที่สุดนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญใน
YouTube
YouTube เป็นกระดิ่ง
ติ๊งป่อง
จะได้รู้พวกเราในความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ววันนี้ทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย